สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ชวนรถกับข้าวเหมือนเดิมครับ อันนี้ร้านพี่เขาเปิดใหม่นะ นี่นะครับผม นี่นะครับ อ่า เป็นร้านไก่ย่างนะครับ ส้มตำแล้วก็มีพวกยำนะครับ นี่เห็นไหมเครื่องส้มตำนะครับผมนี่ผมจีนนะครับ หอยดอง พวกไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าปูดองนะครับ ผม ก็จะประมาณนี้ไก่ย่างนี่นะครับ ผมผมเพิ่งมาซื้อแล้วไปกินกับข้าวนะครับ นี่เป็นลูกชิ้นไว้สำหรับยำนะครับ ผม อ่าครับผม ดูดูสีสีน้ำยำนะครับ ผม เห็นไหมก็จะอันนั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าผมมาถ่ายคนเดียวนะครับแฟนไม่ได้มาด้วยครับ นี่ผมได้ซื้อไก่ย่างมาแล้วถุงเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่านะครับ ผม นี่นะครับพอมาใส่จานกันแล้วครับ นี่เป็นไง นี่ดูนี่ก่อนนะครับ ผม จานสีชมพู เสื้อสีชมพู ข้าวสีดำไก่ออกแดงๆนะครับ เป็นไง แมทกันไหมดูไก่ย่างครับ เป็นหนังนะนี่เพิ่งย่างมานะครับ ผมโอ้โหน่ากินน่ะนะครับ เอายังไง อ่ะ เล่นเลย ขอแบบดึงไก่หน่อยได้ไหมแบบไก่อร่อยเลยข้าวอือหือร่วงโหอร่อยมากพี่เขาหมักดีมากครับ ซึ่งไก่เนี่ย อ่ะคำใหญ่หน่อยอ่ะลูกค้าบอกว่าทำไมไม่กินข้าวเหนียวอะไรเงี้ยมันดูเข้ากัน ผมเป็นคนชอบแนวข้าวเจ้ามากกว่านะครับข้าวสวยธรรมดาข้าวเหนียวผมระบบร่างกายผมไม่ค่อยดีกินข้าวเหนียวแล้วแน่นนะครับผมโหแต่ยอมรับไก่เขาดีจริงๆนะครับ ลองอื้อหือกินกับข้าวอ่ะไก่ร้อนๆกินกับข้าวดีมากชีวิตมีความสุขครับกับการกินอร่อยมากครับผม